เดินจนตาลายแล้วค่ะตามอัธยาศัยวันนี้อืม พูดไหม ไม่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  ก็ขอถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ ก็ขอเชิญส่วนราชการนักวิจัยขึ้นบนเวทีถ่ายรูปหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างด้านหน้านะคะ ยืนแถวหน้าเนี่ยก็ถ่ายรูปร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุม
ครับ ก็ในเบื้องต้นผมขออนุญาตแนะนำโครงการคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่า หลายท่านคงอาจจะยังไม่ คุ้นเคยกับโครงการนะครับ หรือว่าที่มาที่ไปว่าทำไมมันต้องมีกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็ในส่วนของโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการ นวัตกรรมโมเดลธุรกิจท่องเที่ยวเชื่อมโยงธุรกิจประมงในพื้นที่ อันดามันตอนล่างนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับ ก็คือในในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็คือว่าในเรื่องผลกระทบทางโควิด คิดว่าหลายท่านคงพอจะเข้าใจนะครับว่า เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ต้องปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับ ก็อาจจะต้อง นึกภาพนะครับ หลังจากนี้ว่าโมเดลธุรกิจใหม่ๆเป็นอย่างไรนะครับ
ภาคใต้อันดามันนะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ จากข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดเนี่ย จังหวัดสตูลเนี่ยมีรายได้จากภาคการท่องเที่ยว ภาคบริการเนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะคะ การจัดประชุม สัมมนากิจกรรมเชื่อมโยงธุรกิจในวันนี้ จึงนับได้ว่า ตอบโจทย์คนสตูลนะคะ เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดสตูลที่ตรงจุด ทำให้ภาคการท่องเที่ยวได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพศักยภาพยิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งยังส่งต่อไปยังผู้ประกอบการภาคการเกษตร
อ๋อลืมแนะนำตัวเองนะครับผมผมดร.พิรมพรหมจันยาครับมาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับเป็นทีมวิจัยของทางมทรตรังด้วยนะครับหรือว่าจะเรียกอาจารย์โต้งก็ได้นะครับผม เมื่อสักครู่นี้เมื่อเช้านี้ทางอาจารย์เต้งนี้ก็ได้แนะนำทีมผู้บริหารที่จะมาร่วมเสวนาแล้วนะครับก็ขอเป็นทางการนิดนึงนะครับ ขอสวัสดีท่านนะครับโสพล อ่อนคงนะครับที่จะมาเป็นผู้ร่วม เสวนาในวันนี้จากประมงจังหวัดสตูลนะครับ ท่านประธานเปิดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผมคุณพี่สาวที่น่ารักของเรามาจากพาณิชย์จังหวัดสตูลนะครับก็คือท่านสายช่องอังสุภานิชนะครับผม อันนี้คือเราต้องเกาะท่านไว้นะครับเพราะว่าท่านคือหัวแรงของเรา ในการที่จะขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ท่านที่สามนะครับ จากพัฒนา ชุมชนจังหวัดสตูลนะครับท่านเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนก็คือคุณดารุณีโพธามิตรเกษมครับผม สีฟ้าเลยนะครับ ชุดของพชใช่ไหมครับ ท่านที่สี่นะครับ ท่านที่สี่นะครับผมท่านที่ห้าโทษทีครับ ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าช่วยกันในเรื่องของการขับเคลื่อนทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ
วันนี้ในส่วนของกระทรวงเกษตรนะคะบนเวทีแห่งนี้
ท่านนพดลโต๊ะประดู่ครับผม
นอกจากเกษตรและสหกรณ์จะมีท่านประมงจังหวัดตามที่ท่านอาจารย์ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ
ท่านเป็น นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการนะครับ
ซึ่งเนื่องจากว่า แนวทางเสวนาหลักคือด้านประมง เดี๋ยวในส่วนที่เกี่ยวกับประมงจะเว้นไว้ให้ท่านประมงจังหวัดนะคะ
ครับ
ขออนุญาต ไปในส่วนของภาพรวมการขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดนะคะ เนื่องจากว่า กระทรวงเกษตรของเราในจังหวัดสตูลเนี่ยเราจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม หน่วยงานนะคะ ยี่สิบสาม หน่วยงานนี้ก็คือตั้งแต่การปฏิบัติตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ โดยเราจะ เราจะแบ่งกลุ่มภารกิจงานออกทั้งหมดเป็น สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือกลุ่มพัฒนาส่งเสริมเกษตรกรและระบบสหกรณ์ค่ะอาจารย์ แล้วก็กลุ่มเพิ่ม ประสิทธิภาพและพัฒนาการผลิต และสุดท้ายอยู่ที่กลุ่มการบริหารจัดการทรัพยากรและแหล่งน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นภาพรวมในกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันรวมอย่างไรก็คือตั้งแต่กระบวนการพัฒนาในตัวของเกษตรกรผู้ประกอบการก่อนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่การให้ความรู้องค์ความรู้การพัฒนาทั้งหลาย ต่อยอดไปถึงการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรนะคะ ที่เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจ สถาบันเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์กลุ่มแม่บ้านที่เรามากันวันนี้นะคะ แล้วเรียกกลุ่มเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเพื่อ
อยากจะฟังจากทางประมงจังหวัดด้วยนะครับว่า
ที่จะ นำไปสู่การหาแหล่งเงินทุนสนับสนุนตลอดถึงการ
ท่านมองทางการส่งเสริม ในเรื่องของผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางประมงนี่อย่างไรครับผมเพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมขัดใจมากเลยนะผมอยากจะทานหอยลายผัด ใส่ อะไรนะน้ำมันหอยปรากฏว่า ลุงแกบอกว่าไม่มีวันนี้เขาไม่มาส่งเอ้าคราวนี้ ผู้ประกอบการไม่มี product แต่ว่า ชุมชนมี product มานำเสนอวันนี้ด้วยนะนะครับผมครับขอเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนเรียน ท่านอาจารย์ประเสริฐและทีมงานมทรทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ครับผมโสพลอ่อนคงประมงจังหวัดสตูลครับ ครับพอดีมีเวลา
ผมให้เวลาห้านาทีครับ
ครับครับ พอดีคำ คำถามกับ หรือหรืออาจจะมีคำถามหลังตอนหลังก็ได้นะครับเอาเอาตอนตอบคำถามแรกก่อนที่ว่าที่ที่จริงธุรกิจประมงมันประกอบด้วย
ครับครับ
การทำการประมงหมายถึงทำทั้งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านนะครับ นี่นี่เป็น แล้วก็มี การผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นเป็นสองส่วนที่ที่จะเป็นธุรกิจประมง ครับในในจังหวัดสตูลเราถ้าพูดถึงว่าการทำการประมงเรามีผลผลิตจากทะเล ประมาณเจ็ดหมื่นตันต่อปีโดยประมาณนะครับ แล้วก็อันนี้รวมทั้ง พาณิชย์แล้วก็พื้นบ้านประมาณเจ็ดพันตันต่อปี
เกษตรนักวิชาการพัฒนาชุมชน
ประมงข้าวก็
ชุมชนชำนาญการนะคะ
ประมาณ
วันนี้เป็นผู้แทนท่านพัฒนาการจังหวัดสตูลนะคะ เนื่องจากท่านติดภารกิจนะคะ เลยมาอยู่กับพวกเราที่นี่ไม่ได้นะคะค่ะสำหรับในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ เอ่อเรามีภารกิจหลักในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็พัฒนา ทั้งผู้ผลิตผู้ประกอบการแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อป ของเรานะคะค่ะซึ่งคิดว่าหลายๆท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะผู้ประกอบการหลายๆท่านก็น่าจะเคยผ่านการ
คำว่าตลาดภาษาอังกฤษคือ place
ส่งเสริมและพัฒนานะคะจากการพัฒนา
คำว่า place นี่ไม่ใช่สถานที่อย่างเดียว แต่เป็นช่องทางอย่างอื่นด้วยนะคะ บางทีก็ไม่มีสถานที่ที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเป็นอากาศ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราส่งเสริมอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องการส่งเสริมตัวผลิตภัณฑ์ การส่งเสริมผลิตภัณฑ์เพื่อการตลาด เราส่งเสริมอย่างไรนะคะ ในเมื่อผลิตมาแล้ว เราจะทำอย่างไรให้คนที่เขาซื้อเนี่ยเขาเลือกหาผลิตภัณฑ์ของเราเจอ เราส่งเสริมอย่างไร เราสร้างแบรนด์ไหม อ่า สมมุติว่าปลากุเลาเค็มเนี่ยมีหลายเจ้าที่ขายอยู่นะคะ แต่คนเราเนี่ย บางครั้งเราไม่ชอบรสชาตินี้เค็มเกินไป รสชาตินี้มีหวาน บางคนชอบหวานถ้าคนภาคกลาง แต่คนภาคภาคภาคอื่น บางภาคเขาก็ไม่ชอบ อาจจะเค็มพอดีอย่างเงี้ย เออ นั้นเราต้องสร้างแบรนด์ สร้างสัญลักษณ์ว่าถ้าไปสตูลเนี่ย ถ้าจะซื้อปลา อ่า ปลาเค็ม ปลากุเลาเค็มเนี่ย ต้องเจ้านี้นะ นะคะ เจ้าแม่แดงสมมุตินะคะ อ่า เนี่ยเราเลือกถูก แต่ว่าถ้าเราไม่สร้างแบรนด์ คือเราไม่พัฒนาแบรนด์ของเราในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอออกไปเนี่ย เราซื้อไม่ถูก แล้วเราจะได้ของที่ไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราจะเอาแบบกลมกล่อม ไม่ ไม่หวานมาก อ่า เราได้หวานมานะคะ แล้วเราก็มองว่าไม่อร่อย ไม่ ไม่ตอบโจทย์ที่เราต้องการ อันนี้ก็คือการสร้างเครื่องมือทางการตลาดนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องการสื่อสารการตลาดออกไป อ่า เรามีสินค้าดีๆ เราจะสื่อสารการตลาดออกไปอย่างไรนะคะ ก็ถ้าในหลักของการตลาดก็คือโปรโมชั่น นะคะ เอ่อ หรือว่าการทำสื่อสารการตลาดที่ทำอย่างไรให้สินค้าของเราที่มีดีๆเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการ แล้วเขาสามารถที่จะรับรู้ว่า เอ่อ มีอะไรกี่ตัว สิ่งที่เขาต้องการมีไหมที่สตูลนะคะ อันนี้ก็คือการส่งเสริมของสำนักงานพาณิชย์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเรื่องช่องทางการตลาดที่พาณิชย์ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ
ถ้ากลุ่มประมงของเรานะครับ ทำได้ ขายได้ทุกที่ครับ
อ่าถ้าในตามหลักทฤษฎีเขาเรียกว่า
เลยว่าอยากจะให้พวกเรานะครับ
เราทำในลักษณะของบี ทูบีคือ Business
ที่มากัน ใน
กับ Business
พ่อค้าแม่ค้านะครับ
ณวันนี้ที่เรามา
ต้องพัฒนาพัฒนาตัวเอง จังหวัดสตูลเนี่ยผมมองว่ายังมีสินค้าน้อยมากที่เชิดชูจังหวัด นะครับผมอยากให้เราเนี่ยลองลองทำกันดู ลองทำให้ดีนะครับ ลองทำให้ดีผมมองว่าลีเป๊ะเนี่ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับผมว่าในอนาคตวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วนะครับที่เราจะได้ติดต่อนะฮะติดต่อประสานกันในระยะต่อไป วันนี้วันนี้เอาเป็นว่าเราเราจะเราจะขอเบอร์กันนะฮะขอเบอร์กันถ้าสนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อจะเป็นช่องทางที่จะได้ค้าขายกันต่อไปนะครับผมเองเนี่ยมีมีในความคิดในเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์ในชุมชนเกาะหลีเป๊ะนะครับก็มีกลุ่มชาวบ้านนะครับต้องการในเรื่องของสหกรณ์เนี่ยมานานแล้วนะครับและผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผมมองว่าถ้าตอบโจทย์ก็คงจะมีมีเป็นกลุ่มส่วนกลุ่มนี้แหละครับที่เราจะถ้าพอใจก็อาจจะต้องซื้อมาขายกันในอนาคตถ้าเกิดสหกรณ์ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จริงๆนะครับ
ราคาถูกไหม
หลีเป๊ะเนี่ยเป็นเป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะ
นะครับผมผมว่ามันจะมีเรื่องของการการทำสินค้าเนี่ย
มีปัญหาหลายอย่าง
อ่ามันมีอยู่สี่สี่อ่าเขาเรียกว่า
ในการ
up level ของสินค้าครับ product
ในการที่นำมา
มีอยู่สี่ขั้นตอนคือถ้าสินค้าเหมือนกัน
ค้าขายกันที่นี่
นะครับ คนที่เลือกที่ราคาครับ
คือ
เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเลือก ถ้ามันเหมือนกันฉันไม่จำเป็นต้องเลือกเอ่อต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อที่จะเอาของเหมือนกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดถ้าเราอยู่ประเภทนี้ครับ เราจะต้องแข่งขันที่ราคา ไม่ว่าจะห้องพัก ห้องพักเราเหมือนคนอื่นเขาเราก็ต้องแข่งที่ราคา ถ้าเหมือนกันเนี่ยฉันก็ไม่จำเป็นต้องเสียราคาสูงกว่าเพื่อจะได้ของเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราต้อง up เป็นเลเวลที่สองก็คือบอกว่าถ้าเอ่อมันต้องแตกต่างกันที่อย่างชัดเจน เราก็ต้องไม่ต้องแข่งขันที่ราคา อย่างเช่นรีสอร์ทนี้เขาก็มีสระน้ำตรงนี้เขาไม่มีสระน้ำก็มันก็ up up ราคาขึ้นได้ สินค้าตัวนี้มันมีอยู่ในท้องตลาด เราเป็นเจ้าแรกใช่ไหมครับเราเป็นเจ้าแรกแต่เดี๋ยวมีเจ้าต่อไปเข้ามามาแข่งขันตลาดกับเราเดี๋ยวราคามันก็ต้องสู้กันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องถ้าของเหมือนกันมันต้องไปแข่งขันที่บริการแล้วแหละนะครับมันต้องแข่งขันที่บริการแล้วว่าบริการของเราแตกต่างอย่างไร เหมือนโคเวกับกิฟฟารีนนะครับเนี่ยผมโคเวตอนนี้หกหมื่นห้าหมื่นสี่นะครับเห็นไหมเครื่องกรองน้ำอ่ะมันระบบเอา reverse osmosis เหมือนกัน แต่ว่าราคาแตกต่างกันนะครับของนู้นสองหมื่นสามหมื่นแต่โควิดเนี่ยห้าหมื่นสี่แต่ห้าปีเนี่ยเขา service ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าใช้จ่ายเขาบอกแบบนั้นอ่านี่คือมัน up อยู่แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นก็แตกต่างที่อะไรนะคุณแตกต่างกันที่ประสบการณ์หรือความประทับใจไปเลยนะครับ ที่หาที่ไหนไม่ได้ก็คือหลีเป๊ะยังไงหลีเป๊ะเนี่ยคือมันแปลกแตกต่างที่ประสบการณ์
ที่ท่านนายก
ที่ไม่สามารถหาได้ที่เกาะเสม็ดไม่สามารถหาได้ที่พัทยาไม่สามารถหาได้ที่ภูเก็ตแม้แต่กระบี่ก็ยังหาไม่ได้เท่าที่ร่องน้ำตาบันที่เกาะหินงามเกาะไข่หาไม่ได้ครับ
มีไม่ใช่นักร้องนะครับคนนี้คือกำลังปิดฤดูกาลนะครับระหว่างสองสถานที่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้มันมีช่องทางมากมายเลยในเรื่องโควิดเนี่ย มันทำให้เกิด next normal นะครับ
ฉะนั้นผมมองว่าหลีเป๊ะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
คนมันจะมาเพิ่มทุกปี
อย่างที่บอกว่า สี่ พี ตอนนี้เขาไม่เรียนแล้วครับ
ยิ่งเกิดวิกฤต
สี่ ปีเดี๋ยวนี้มันมีมากกว่าสี่ปีแล้วนะครับ
มันก็ยิ่งจะมาเพิ่มทุกปี
ผมสอนนักศึกษานี้เกือบ
สินค้า
หกสิบ พี นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ช่องทางมันมีเยอะนะครับ และที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าสินค้าเราจะมีชื่อเสียง แต่จะต้องรักษาในเรื่องของมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเราด้วย แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะมัดใจลูกค้าได้คือความซื่อสัตย์ครับ เพราะว่าสินค้าบางอย่างที่เวลาเราขายออนไลน์เนี่ย มันไม่ตรงปก ประกาศติ้ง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 อย่างดีเลย แต่พอที่ลูกค้าได้รับสินค้าปลายทางนะครับ ลูกค้าจะเกิดปัญหาทุกครั้งเลย ว่ามันไม่ตรงกับที่เราโฆษณาไป ตัวอย่างผมเจอเยอะ ผมชอบซื้อของออนไลน์ ผมก็จะเจอหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ว่าการขายสินค้าในปัจจุบันนะครับ เราจะต้องให้ความซื่อสัตย์ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วย ในเรื่องของราคาผมว่าราคาไม่ใช่ปัจจัยหลักนะ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ มันมีเคมีตรงกันหรือเปล่า คือของบางอย่างเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยนะครับ แต่พอเราไปชิมแล้วอีกคนนึงก็บอกว่าอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมว่ามันอยู่ที่จริตของแต่แต่ละคนเนาะว่ามันมันมีความต้องการมากน้อยขนาดไหนในขณะเดียวกันผมมองแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยชุมชนก็ต้องอยู่ได้ ผู้ประกอบการ
แล้วตัวนี้จะเป็นอบแห้งค่ะก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
แต่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ใช้เป็นผงแทน ครับครับตัวนี้ง่ายสุดครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำกับข้าวแบบนี้หากุ้งกับสตอแล้วลงลงน้ำมันแล้วโรยได้รสชาติเลยไม่ต้องปรุงแล้ว
ครับ ครับ เราก็พูดไม่ออกถูกไหมฮะอะไรพวกนี้ถ้าว่าภาครัฐส่งเสริมเขาได้น่าจะดี มีมาตรฐานเนาะ มีมาตรฐานใช่